องฮะ
ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจฉันใช้
ครับ โอ้โหโดนโบกลูกแรกนะครับโดยน้องกิมนะฮะ
ทุกอักษรแทนความรู้สึก
ลูกแรกไม่ลงครับ
จดหมายฉบับสุดท้ายจะบอกให้ควายมันเป็นอย่างนี้
นำชัย
ขอโทษที่ฉันคิดถึง ของเราตลอดไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะ เมื่อที่ฉันจับปากกามันสั่นตลอดเวลามองดูที่นาฬิกาและเตือนมันใกล้จะเช้าของทันจะ
น้องกองสองคะแนน
ไหล
ไม่ลงครับเบาไป
ใจก็พัง
น้องกิมบอลกันมาได้
แต่คงจะ
โอ้เบาไปครับเอาละครับลูกแรกลงไปน้องกิมครับหนึ่งคะแนนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
มีสักวันเลยที่เหลือ ตอนนี้คงถึงเวลาที่ฉัน
เบอร์สี่
มันอาจจะมีน้ำตาที่เลิกจดหมายไปนิดนึง ลงท้ายด้านหลังจดหมายด้วยคำว่ารักและคิดถึงฉันจะหาซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเราและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตา
มาเปิดบอลน้องกล้องครับ น้องกล้องสองคะแนนไม่ลงครับ
ฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน
ปล่อยปล่อยปล่อย
เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแคร์ ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
โอ้โหโบกกันไปโบกกันมาครับผม สองทีมนี้นะ
ครับสรุปคู่นี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับเป็น ทั่วไปนะครับ
ครับไหนมาครับเบอร์สี่นำชัย double cut เบาไปครับอ้าวไม่มีใครเอาทีมบาสนะครับสับบัวใหญ่ละสกอร์ขึ้นมาเป็นหนึ่งเท่าครับ
รอบ
น้องกิมลากหนึ่งสอง โดนนะปลายมือลูกนี้
ทีมโดยทีมสภานะครับ
โขดขอครับข้างใน จำหนึ่งคะแนนเบาไปครับ
ส่วน
บอลได้อยู่ครับนำชัย
เสื้อเขียวนะครับเรียนหนึ่งศูนย์นะครับ
สองคะแนนเบาไปครับ บอลกลับมาครับโดยน้องกล้องฮะ
และนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียน
ต่อดิกรรมการไม่ฟังก็ต่อดิ
เดี๋ยวกันนิดหน่อย
ไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันเป็นเองและเรื่องนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน
คู่แรกก็เป็นคู่รู้จักกันดีนะครับอินทรากับประเทศ
เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น
และจอลาวตา หรือเทกูนะครับที่เรา
จำเป็นต้องแค่
น้องมิกลงไปครับ นำชัยครับหนึ่งคะแนนครับสองต่อหนึ่งครับตอนนี้
จะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
นะตอนนี้เริ่มล้วนนะฮะทีมบัวใหญ่ หนึ่งคะแนนไม่ลงครับ
ก็
แต่ยังได้บอลได้อยู่ครับนำชัย
เจ้าของดี เจ้าน็อตนะครับ
ไหนหลุดครับนำชัยหนึ่งคะแนนลงไปครับผมสวยงาม สามต่อหนึ่งครับตอนนี้
นักกีฬาอยู่ร่างกายเต็มที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมเชียงหญิงเอเริ่มเข้าไป รอชิงชนะเลิศนะครับ
เปลี่ยนตัวมาครับน้องกิมหลังจาก
คู่นี้ใครชนะก็จะเจอทีมเชียง
สองคะแนนระยะไกลไม่ลงครับ
คู่นี้น่าจับตาชมนะครับคุณ
เจอเซตบอลให้น้องกล้องฮะ
หญิงเอที่แข่งนะครับ
น้องกล้อง จ่ายน้องกิมตรงกลางน้องกิมไม่เล่นจ่ายน้องเชื่อน้องชื่อได หนึ่งคะแนนลงไปครับสวยงามแลมาเป็นสองต่อสามครับห่างอยู่หนึ่งคะแนน อ๋อลูกนี้ออกไปครับ ไหนครับเบอร์แปดหนึ่งสอง ลงไปครับหนึ่งคะแนนนะ น้องกล้อง เรียกบล็อกครับตอนนี้ สองคะแนนระยะไกลไม่ลงครับ
ครับขอท่านทีมพบผู้ตัดสินครับ
หนึ่งคะแนนครับนำชัยลงไป ไม่ลงครับ หัวใหญ่ โอ้โหน้องกล้องยังเอามือปัดได้ครับลูกนี้ ห้าต่อสองครับ นำชัยนำอยู่สามคะแนนครับผม ฟาวนะลูกนี้ฟาว
ครับสวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ ประเภท ทั่วไป รอบรองชนะเลิศระหว่างทีมลงเกษมพบกับทีมวอลต้อแล้วครับ
หกต่อสองครับตอนนี้สกอร์
ที่หนึ่งทีมวอลต้อล้อกับเป็นฝ่ายเสิร์ฟให้พร้อมทีมลงสนามครับ
ตัดสวยงามลูกนี้น้องกล้องลงไปหนึ่งคะแนน นำชัยได้มาเบอร์สี่อย่าไม่เล่นครับ
ของทีมพร้อม
ขออยู่จำหนึ่งคะแนนลูกนี้ไหลออกไปครับ
ศูนย์ ศูนย์
หัวใหญ่บอลกันมาได้โดยน้องกิมครับ น้องกิม
ออกลงเกษมแต้ม
จ่ายมาลูกนี้เหมือนจะจ่ายไม่รู้จังหวะกันนะครับ ตรงนี้หมด shot clock ก่อนนะครับผม
ศูนย์ หนึ่ง
ไม่ลงครับลูกนี้
วอลต้อล้อกับได้แต้ม
เปิดโดยนำชัยโอ้โหลูกนี้หลุดครับโอ้โห ฟาวนะครับลูกนี้
หนึ่ง เท่า ดีลูกกระสุนได้แต้ม
หนึ่งคะแนนไม่ลงครับ
สิบสอง
หนึ่งคะแนนนำชัยไม่ลงน้องทีมเอาบอลมาได้หรือไม่ เอามาได้ครับอ่าปัดได้ครับนำชัย โอ้ใจตรงกลางสวยงามลูกนี้ไม่ลงครับ
สอง หนึ่ง
ไม่มีใครเอาบาสสักคนครับ มากองเซตร้อยแปดสิบครับจ่ายน้องมิก น้องมิกทำไง น้องมิกยึดหลอกน้องกล้องยึดหลอกเลยว่าจ่ายน้องมิกน้องมิก
แล้วก็แต้ม
ไม่ยิงครับ มีจ่ายน้องกล้องจ่ายกันมาทีจ่ายกันจะหมด shot clock ครับผมโอ้โห เล่นกันยังไงนะไม่ดู shot clock เลยครับ
สอง
เบอร์แปดหนึ่งคะแนนลงไปครับได้สวยงาม
เท่า
น้องมิกรอไปครับ ไม่ลงครับน้องกล้องเอาบอลมาได้หนึ่งคะแนนลงไป
แล้วก็เสียได้แต้ม
สี่ต่อแปด แรงไปครับลูกนี้
สาม
ทีมบอลมาได้
สอง
จากน้องกล้อง ได้หนึ่งโอ้ไม่ได้ครับน้องกล้องจำจริงดีกว่าแต่ยังไม่ลงครับ
แล้วก็แล้วก็ได้แต้มเป็นส่ง
หนึ่งคะแนนครับลูกนี้ ไม่ลงครับน้องกล้อง สองคะแนนยังไม่ลงครับโอ้โห
สาม เท่า
หนึ่งคะแนนลงไปครับนำชัย เก้าต่อสี่
ดีแล้วก็เสียได้แต้ม
น้องกิมสองคะแนนไม่ลงครับแรงไป
สาม สี่ แล้วก็เสียได้แต้ม
สองคะแนนลงไปครับสวยงามนำชัย ตอนนี้สกอร์ที่สิบเอ็ดต่อสี่แล้วนะครับ แต้มเริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วครับผม
สาม ห้า
เลยกินน้องน้องมิกทำอะไรครับ ลงไปครับหนึ่งคะแนน
แล้วก็แล้วก็ได้แต้มเป็นส่ง
ไม่ลงครับน้องมิกเอาบอลกันมาได้จ่ายน้องเจอ ตรงนี้ยึกหลอกไม่ยิงยิงแล้วครับสองคะแนนเบาโอ้โหเบาไปครับหรือแรงไปครับ
ห้า สี่
หนึ่งคะแนนลงไปนำชัยครับ
แล้วก็แล้วก็ได้แต้ม
จ่ายน้องเกม หนึ่งคะแนนลงไปครับ
ห้า เท่า แล้วก็เราได้แต้ม
ครับต่อครับมีเน็ตเชื่องช้านิดหน่อยครับ เบอร์แปดได้เข้าไปหนึ่งคะแนนครับโอ้โหสิบสามต่อหกแต้มห่างไปเลยครับ
หก
กองจ่ายเสียครับลูกนี้
แล้วก็เสียได้แต้มสิบสอง
ถามเอานะครับผม
หก เท่า แล้วก็เสียได้แต้ม
นะครับก็เจริญด้วยแรงทุกพัดนะครับของประเพณีนะฮะเอ่อก็ยังไงก็ต้องได้รับศรัทธาอนุมัติไปนะครับที่จะเปิดม่านการแสดงนะครับกรณีว่านะครับท่านผู้นำท่านผู้ใหญ่นะครับ
หก
สุดท้ายวันสุดท้ายของงานแล้วสำหรับเทศกาลงานงิ้วน้อมคารวะเจ้าพ่อเจ้าแม่ภูเขาโกมานะฮะตลาด
เจ็ด แล้วก็เสียได้แต้ม
อำเภอประทายนะครับคารวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้ธุรกิจหน้าที่การ
ครับกลับมาครับ
อำเภอประทาย
กองกองสองคะแนน เด้งออกครับยังเอาบอลกลับมาได้ครับ
ก้าวหน้า
ยึกหนึ่งจังหวะลงไปครับหนึ่งคะแนนน้องกล้อง
การเงินขอให้
นำชัยเซตนอกครับ
เจริญเจริญ
ต่อไปครับ
ยิ่งขึ้นไปนะครับ
กล้องจ่ายสวยครับลูกนี้จ่ายน้องชื่อ หนึ่งแอนวันนะ
ส่งต่อให้กับนะครับพิธีกรนะฮะอารมณ์ดี
สกอร์ที่แปดต่อสิบสามนะฮะ
อำเภอนะฮะลำพเนียงชัยนะครับพิธีกรนะครับหนุ่มหน้ามนคนโก้จาก อำเภอลำพเนียงชัยจากนกโก้ของเรานะครับ
เก้า หก
หนึ่งคะแนน
นะ
ลงไปครับ เก้าต่อสิบสามฮะ
เก้าแล้วก็ได้แต้ม
ฮะเอาหนอนบอล บอลกลับมาโดยน้องมิก หนึ่งสองคะแนน เบาไปครับ นำชัยเซตออกมา จ่ายเพื่อนเบอร์สี่จะเล่นเองหรือเปล่า โอ้โหชื่อทีมสวยมากครับ
แล้วก็เราได้แต้ม
จ่ายน้องเจอ กล้องจำหนึ่งคะแนนนิ่งๆ โอ้โหลงไปครับแหล่เป็นสิบต่อสิบสามครับห่างอยู่แค่สามคะแนนครับ
แปด แล้วก็เสียได้แต้ม
โอ้เอาบอลกลับมาได้ไม่ได้ครับ ต่อไปครับ โอ้ยังได้กันต่อครับโอ้โหฟัดกันไปฟัดกันมาครับ เบอร์สี่ยังไม่ได้ไหมครับโอ้โห น้องกล้องกับบอลกลับมาครับจ่ายน้องมิกน้องมิกจ่ายกลับมาน้องกล้อง
ดี
หนึ่งคะแนนน้องมิกไม่ลงครับแรงไป
แน่นอนพลาดไม่ได้ กับทีมงานตลกและทีมงานนะครับพระเอกนางเอกในค่ำคืนวันนี้
สองคะแนน
ครับ
โหแรงไปครับ
นะครับมอบความสุขความสำราญในค่ำคืนวันนี้ครับ มีความผิดพลาดตาในค่ำคืนวันนี้มีแค่แน่นอน
เกือบได้ไฮไลท์สวยๆแล้วครับน้องกล้องแต่เหยียบเส้นออกไปนะตรงนี้
ตกแต่งนะครับบอยจะเป็นท่านใหม่ชัยพจน์นะครับเดินทางมาร่วมในวันนี้ ในค่ำคืนวันนี้ครับ ถ้าท่านบ่มานะครับบอกเลยว่าพลาดตรงนี้ครับช่วงนี้ครับใจบุญเป็นแบบเฟซบุ๊กไลน์ครับทางทีม
ออกเองไปครับลูกนี้
ทีมเมืองนอกนะครับเดินทางเข้ามาสู่ในงานค่ำคืนนี้
เหลือประตูได้แต้มส่ง
และในค่ำคืนวันนี้ครับคืนสุดท้ายท้ายสุดแล้วนี่ครับสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับบอกความสุขความสำราญโดยทีมงานรัตนศิลป์อินตาพยาขอบคุณไปยังนะครับพ่อบ้านประธานเมืองนะครับโดยเฉพาะสถานที่ที่แห่งนี้ครับท่านนายอำเภอสรวิทย์เหล่านินนะครับให้ความเมตตากับทีมงานรัตนศิลป์อินตาพยาพร้อมด้วยคณะกรรมการงานนี้
สิบสอง เก้า
อ๋อน้องกล้องโดนทิ้งครับลูกนี้
หกสิบหกในค่ำคืนวันนี้
สิบสามต่อสิบครับ
เหลือเก้าวัดได้แต้ม
วาสนาทีมงานรัตนศิลป์นะครับมารับใส่ในค่ำคืนวันนี้นะครับมอบความสุขความสำราญแบบมิติใหม่ระบบแสงสีเสียงพร้อมด้วยแดนเซอร์นะครับวันนี้เต็มเวทีล้นเวทีในค่ำคืนวันนี้ครับ
สิบสอง สิบ
หนึ่งคะแนนลงไปครับผมเบอร์สี่นำชัย
นะครับเพราะฉะนั้น
น้องกล้อง step back
ขออนุญาต
สองคะแนนใหม่ลงครับแรงไป
กรรมการนะครับฝ่าย ที่จะนะครับให้ทางทีมงานรัตนศิลป์ติดตาม
เหลือประตูได้แต้ม
แบดไดครับจะเล่นเองหรือเปล่ายังไม่เล่นครับ step back มาสองคะแนนระยะไกลใหม่ลงครับ น้องกล้องบอลเอาบอลได้บ้างไม่ได้ครับ
สิบสามสิบ
โอ้โหเหมือนจะหมดเวลานะไม่ทันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้โหเป็นฝั่งนำใจนะชนะไปด้วย สกอร์สิบสี่ต่อสิบครับผม
นะครับบ่แน่นะครับทางที่นะลูกหลานนะครับมีความภูมิใจมีความดีใจเลยที่ออกไปทำการแสดงสู้สายตาด้วยสุดความสามารถ
สิบเจ็ด